มีรถไฟบนฟ้า ขบวนวิ่งไปทั่วสุริยะ
มันก็คงจะดีนะ ไปด้วยกันเถอะที่รัก yeah.
มันจะดาวอังคารไปอยู่ที่ดาวพลูโตหน่อยได้ไหม ที่ข้างๆยังว่างไม่อยากจะไปคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ รักกับองค์ดวงทันที่ไม่มีช่องเลยเพียงคู่ไปตั้งขึ้นลงที่ไรทะเลพระจันทร์จะดูวังเวงไปเลยเท่าไร แสงตะวัน แค่มองตาฉันคือจะ walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบอยู่ในหมู่ดาว Leo Ariel ระยิบระยับยังเป็นประกายอยู่ในอาณาเขตที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษแต่ฉันไม่เคยไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอเรามาเพียงเรานั้นพอเพียงสายตาเธอทัดแสงประกาย ไป ไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้นานนาน ไปจะไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะลงลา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  ไปด้วยกัน
วันนี้นะคะ เราไม่ได้มีมาแค่นี้ค่ะ แต่ว่าพวกเรามีอีกเพลงความหมายดีๆ จะมามอบให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้พวกโวก็ พวกเรานะคะ ศิลปินจาก BEC Music ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมพวกเรานะคะ ฝากเพลงของพวกเราทุกๆคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ วันนี้นะคะ เราไปเริ่มสนุกกันเลยดีกว่านะคะเริ่มพูดผิดพูดถูกละ เราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ไปค่ะ